มาเบิ่งงัวแม่สาวท้องแรกครับท้องหกเดือนกว่าครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับ ตรวจท้องเรียบร้อยงัวลูกแรกเด้อประกันท้องให้อย่างดี สีมุมหมักตาลครับหมื่นเก้าครับพิกัดส่งไกลๆครับราคาหมื่นเก้าครับถึกๆครับ งัวอนาคตไกลครับพึ่งท้องแรกครับสาวท้องแรกเด้อ ท้องหกเดือนกว่าแล้วบ่าวตึงตรวจท้องให้อย่างดีครับ เล็บงามครับเล็บงามนมสีเต้า ขนเรียบดีครับขนเรียบขนเหียนดีเหลื่อมเป็นเหลื่อมครับ พุ่นน่ะกินหญ้าคำใหญ่ๆเลย หญ้าลูซี่แก่ๆครับกินเสยครับ สูงร้อยสามหาครับเบิ่งหน้าผากครับ หน้าผากติดน้ำเมือกได้นั่นติดน้ำเมือกกันเมือกท้องเพิ่นครับเพิ่นไปเลียครับ น้ำเมือกย่อยใส่หน้าผากครับ นี่ บุ้ยเสียงกินหญ้าฟังเบิ่งครับคุณแม่ครับ ยำพวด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  เป็นตาแซ่บ หมื่นเก้าครับพิกัดส่งไกลๆเด้อครับ ท้องหกเดือนกว่าครับตัวนี้ครับสูงร้อยสามห้าครับงัวลูกแรก สาวท้องแรกท้องหกเดือนกว่าแล้ว หมื่นเก้าเท่านั้น พิกัดของงัวบ่าวตึงครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่งัวสีมุมบักตาลเพศสีดำครับกกหางใหญ่ ลำโตยาวดีสีมุมบักตาล ตัวนี้ทายตอนเพิ่นกินหญ้าให้เบิ่งครับไปตัดหญ้าพึ่งมาครับรอบแรงครับ บรรยากาศช่วง สี่โมงห้าโมงแลงครับ หมื่นเก้าครับน่าสนใจน่าเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงเล่นครับ ซ้ำว่างัวสองโตครับตัวหนึ่งอยู่ในท้องครับแถมได้กินน่องอีกต่างหากครับถ้าออกลูกมาแล้วครับนี่ นิสัยเชื่องดีนี่กินยาดีเปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้วลำโตยาว ลำโตยาวเหยียดเลยครับ ไผต้องการงัวท้องครับนี่งัวท้องครับ บ่ต้องไปลุ้นยากว่าเพิ่นสิสมยามใดท้องยามใดครับจัดตัวนี้ไปเลยครับสาวท้องแรก สีมุมมักตาลอย่างดี ประกันท้องครับทกถอนประกันให้สิบห้ามื้อ ส่งฟรีพิกัดใกล้ๆครับบ่เกินร้อยโลครับราคาหมื่นเก้าครับ พูนเบิ่งกินยาครับ พูนนะลำโตยาวดีขนาด ยาวดีขนาดท้องโตใหญ่แล้วเด้อบ่ตึงตรวจให้ครับท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับ พูน ฟังเสียงยำหยาครับพวดพวดพวดเลย หมื่นเก้าครับ เดี๋ยวพาไปเบิงแม่ลูกอีโคมหนึ่งครับ เอาแม่ลูก นี่คืองัวแม่ลูกครับ ลูกเพศเมียไว้เดือนกัวครับไว้เดือนกัวนี่ครับเดือนกัวครับ ยาวดียาวดีครับนาเลี้ยงครับโคมนี่ก็ได้ครับนาเลี้ยง ผลลูกล่ำยาวๆครับ แม่นอนเกียร์ขี่แม่โพนดีอ้างดี กินยาดีงัวลูกสองครับตัวนี้งัวลูกสอง นมสดๆเลย ว่านมเลี้ยวดีขนาด นมยังมีอยู่เด้อน้ำนมมาเต็มครับ กีบเล็บขอเท่างามดี หัวนมเลี้ยวโคนดีอ้างดีครับล่ำดี ล่ำโตดีหน้าตาดีครับแม่ สิบเก้าห้าร้อยครับโคมนี่ หมื่นเก้าห้าร้อย สิบเก้าห้าร้อย ออกลูกมาได้เป็นตัวแม่อย่างดี บ่ต้องลุ้นยาก ว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ นี่หมื่นเก้าห้าร้อยเป็นงัวแม่ลูก แม่ลำโตดีแห้งสูงร้อยสามห้า ลูกไว้เดือนกว่าครับ พี่ลูกเพศเมียนะครับเด้อลูกเพศเมียครับ ลำโตยาวดี หุ่นต่างข้อย่นย่นครับต่างข้อย่นย่นเลย ต่างข้อย่นย่นครับ ย่นย่นลำโตยาวๆครับลำโตยาวๆหลังกำลังแตกข้อง แม่น้ำนมดีครับ นี่ครับแม่ครับเสียเข่าข้างหนึ่งครับ ไม่มีปัญหาครับเขาบ่หลาย ย่านเข้าให้ไม่แล้ว สิบเก้าห้าร้อยครับแม่ลูกนาเลี้ยงสุดๆงัวหูดีครับ งัวลูกสองครับได้ลูกมาแล้วสองตัวอันนั้นคือลูกตัวที่สองครับ นี่แม่สูงร้อยสามสิบห้าลำโตยาวแห้ง ลำโตยาวแห้ง โพนก็ดีพุ่นนะ โพนดีขนาดเลย นมก็ซีเต่า อ่าโดยรวมก็ดีครับสิบเก้าห้าร้อยสนใจโทรมา เป็นงัวโคมแม่ลูกลูกเพศเมีย พิกัดทรงไก่ๆคือเก่าครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปส่งให้คือเก่า สำหรับคลิปนี้มีมาฝากสองชุดน้ำกันครับตอนแรกครับรอบแรกครับ เดี๋ยวเดินทางไปผสมงัวก่อนครับบ่าวตึงครับ สวัสดีครับผม